วันนี้มาทำเมนูง่ายๆค่ะ กระเจี๊ยบอบเกลือ ทานกับอะไรก็อร่อย รสชาติเค็มๆมันๆหวานจากเนื้อกระเจี๊ยบ เอาน้ำมันที่เจียวกระเทียมไว้ใส่ในกระทะ เอากระเจี๊ยบลงไปผัด คลุกเคล้าให้น้ำมันเคลือบกระเจี๊ยบ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้สักพักหนึ่ง เราก็มาเปิด เปิดฝาออก แล้วก็คนๆคั่วๆกับกระเจี๊ยบให้สุกทั่วๆกันนะคะ ทำแบบนี้หลายรอบ จนกว่ากระเจี๊ยบจะสุก กระเจี๊ยบก็จะไหม้นิดๆ ไหม้นิดๆก็คือหอมนะคะ หอมกลิ่นกระเจี๊ยบไม่ไหม้ ไหม้แบบไหม้ไม่เยอะอะค่ะ ไหม้นิดๆ แล้วก็จะทำให้เนื้อกระเจี๊ยบสุก แล้วก็หวานด้วยนะคะ ฝักกระเจี๊ยบเขาจะเป็นเหลี่ยมๆ เราก็ต้องคอยกลับไปกลับมา ถ้าไม่กลับไปมันก็จะไหม้ไปข้างเดียวอะค่ะ อันนี้เราก็คั่วได้ที่แล้ว เราก็เปิดมาคั่วอีก คั่วไปเรื่อยๆนะคะ พอได้ที่เราก็ใส่ดอกเกลือลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ เรามาจัดใส่จานกัน ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ คนญี่ปุ่นชอบมาก เพราะกระเจี๊ยบเนี่ยช่วยในเรื่องโรคกระเพาะ เกี่ยวกับลำไส้มันจะมียางเหนียวๆไปเคลือบกระเพาะไว้ค่ะ